สวัสดีครับได้มาหลังข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่หลังสวนชุมพรครับไปดูงานเทศกาลผลไม้หลังสวนครับงานนี้มีของดีหลังสวนแล้วก็มีภูมิปัญญาคนหลังสวนก็คือจัดการแข่งขันขูดมะพร้าวครับขูดด้วยมือและกระต่ายครับแข่งขันประเภทคู่คราวนี้มีผู้สมัครแข่งขันทั้งสิ้น26คู่แต่ละฝ่ายนั้นมีมะพร้าวฝ่ายละ3ลูกเป็นมะพร้าวทั้งเปลือกนะครับแล้วก็เปลือกสดๆด้วยอย่างที่เห็นเนี่ยครับพอกรรมการให้สัญญ,ญาณปรี๊ดปั๊บก็ เริ่มเลยครับคนหนึ่งปอกมะพร้าวอีกคนหนึ่งขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายครับและกะติกาบอกว่าต้องแต่งตัวแบบแม่บ้านโบราณหรือว่าพ่อบ้านโบราณครับส่วนใหญ่ก็สวมเสื้อคอกระเช้าแล้วก็นุ่งผ้าสินครับแข่งไปได้แป๊บเดียวครับฝนตกต้องขูดมะพร้าวกลางสายฝนครับสู้กันสุดฝีมือทีเดียวและมะพร้าวนี่ถ้าหากว่าเป็นมะพร้าวทั้งเปลือกนี่ปอกไม่ง่ายนะครับต้องใช้ขวานหรือมีดใหญ่ๆครับแขนมือต้องแข็งแรง ตรงนี้ครับผู้ชายอาจจะได้เปรียบบ้างแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงแข็งแรงก็ได้เปรียบไม่มากนะัและแม่บ้านเสื้อม่วงโบชมพูท่านนี้ครับอือดูครับหลายคนบอกว่ามัมมีก็มัมมีเธอถ้าย้อนหลังไป20ปีได้กินเธอไม่ลงดูครับธรรมะดมแมงแล้วก็เซ็กซี่เล็กๆด้วยครับ จากหลังสวนครับเราจะไปที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามไปดูสามีภรรยาคู่หนึ่งครับขยันขันแข็ง,ง,ขงมีที่ดินอยู่18รไร่ทําไร่นาสวนผสมครับมีทั้งปลูกข้าวนะครับหน่อไม้ด,ดอกขจรและอีกอย่างหนึ่งก็คือมะละกออย่างที่เห็นเนี่ยครับดูเพลินเพลินเหมือนกับมะละกอยังไม่โตเต็มที่นะครับแต่แท้จริงแล้วนี่เป็นมะละกอที่ให้ผลผลิตแล้วครับเพียงแต่ว่าตอนเก็บนั้นไม่ได้ยืนเก็บครับ ต้องคุกเข่าเก็บอย่างที่เห็นเนี่ยครับเป็นมะละกอแขกดําลูกผสมครับซื้อมาแล้วตอนแรกก็ไม่ทราบว่าเป็นมะละกอเตี้ยนะครับแต่พอ5เดือนให้หลังออกลูกออกผลมาปรากฏว่าเนี่ยครับบอกว่าเก็บง่ายครับลูกก็มาช่วยงานได้ดูนะครับผลผลิตลูกใหญ่และขณะนี้ครับฝ่ายชายฝ่ายสามีคือคุณไพบูลพุทเขียวบอกว่าเตรียมขยายพันธุ์แล้วก็พร้อมที่จะขายให้กับทุกคนที่สนใจจะซื้อพันธุ์นี้ไปปลูกครับ และส่งท้ายไปดูดอกกระเจียวยังบานอยู่ที่อำเภอเทพสิิตจังหวัดชัยภูมิครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณพรศักดิ์เจรนายท่านเนี่ยครับพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดไปตรวจงานครับเพราะว่าคนไปชมวันละเป็นหมื่นนะครับก็อยากจะให้บริการดีๆครับอย่าไปค้ากําไรเกินควรไม่ว่าจะเป็นปร้านอาหารหรือว่าร้านขายของที่ระลึกครับก็ไปย้ํากันนะครับว่าอย่าเอาเปรียบแขกมาเยือนเนี่ยครับสวยงามจริงๆดอกกระเจียวตอนนี้ และที่นี่ครับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามทุ่งดอกกระเจียวบานแห่งนี้ครับมีหินสวยๆมากมายเป็นหินที่อายุเป็นร้อยล้านปีครับอย่างนี้ครับเขาบอกว่าชื่อหินฟีฟาเวอร์ครับเพราะว่าหน้าตาบุคลิกเหมือนกับถ้วยฟีฟาเวอร์ครับฟุตบอลโลกยังไงอย่างนั้นครับและนี่หินแม่ไก่ยากครับทางซ้ายเป็นหัวแม่ไก่ทางขวาเป็นหางแม่ไก่และอันนี้ครับชื่อดังเหลือเกินครับหมอหำตั้งสาวๆได้เห็นชื่อก็หัวเราะแล้วครับ มอนั้นแปลว่าเนินหรือว่าภูเขาเตี้ยๆนะครับตั้งก็ชี้เดชี้ตั้งนะครับส่วนหำนั้นก็ก็ก็ภาษาอีสานครับก็แปลว่าหำมละครับอย่างที่เราเข้าใจกันแล้วก็เห็นอย่างในภาพเนี่ยครับแม่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปรูปเลยครับเอาเคล็ดเลยครับสาวๆก็ไปรูปด้วยแม่ก็อายครับเขินมากแต่ว่าก็อยากจะมาถ่ายภาพกับหำตั้งนะครับ และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดครับเล่าที่มาที่ไปของมอหำตั้งน่าสนใจมากครับพระหลงรักเสร็จกระเจียวเป็นหญิงสาวคนเดียวจะอยู่กับใครไม่ได้สองคนสองคนยังต่อสู้กันคนชนะจะได้แต่งงานกับกระเจียวปรากฏว่าคนที่ชนะก็มาสร้างมอหำตั้งเป็นอนุสร์เพราะว่าจะได้แต่งงานกับดอกกระเจียวสาวสวยไอ้คนพ่ายแพ้ก็เดินโซซัดโซเซจากเทพสถิตไปถึงหลวงบลร,รเวไปนั่งหลังน้ำตาอยู่ที่หน้าผาจึงเป็นที่มาของผาหำหด เพราะว่าเขาบอกว่าชาตินี้ไม่ได้แต่งงานกับน,น้องดอกกระเจียวก็ขอให้หำข่าหดตลอดไป, <Wow. S 1> ไ,ปไปชมดอกกระเจียวานอย่าลืมนะครับถ่ายภาพแล้วก็รูปมอหำตั้งมาด้วยกันแล้วกันพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับรับ hey.